สวัสดีครับผมพิธีการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมโยคลิปนี้นะครับผมก็จะมา รีแอ็คชั่นตัวอย่างหนังใหม่นะฮะก็มาช่วยกันดูและวิเคราะห์นะฮะว่าตัวอย่างหนังใหม่เรื่องนี้มันน่าดูหรือเปล่านะฮะตอนที่จะเข้าโรงนะฮะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับคลิปนี้ผมจะรีแอ็คชั่นหนังเรื่อง Life รู้สึกจะเป็นตัวอย่างที่ 2 ที่ออกมานะครับสำหรับ Life นะครับผมตัวอย่างแรกผมไม่เคยดูนะฮะแต่เห็นตัวอย่างนี้แล้วนักแสดงนำเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะดังๆเนี่ยก็ต้องดูกันและกันก่อนนะไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยครับ ไป เจค จิลฮานไลอันเลโน คนนี้ไม่รู้จัก
No man can fully grasp
พล็อตยานอวกาศอีกแล้วนะครับผม
how fast it shall come. There is no strife, no prejudice, no national conflict in outer space as yet. Its hazards are hostile to us all. Its conquest deserves the best
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรบินมา เฮ้ย โดนเข้าแล้วไหมล่ะ ชิบหายแล้ว เอาเฮ้ยโหมันขยายตัวได้ ว้ายเหี้ย
We set sail. We ask God's blessing on the most hazardous and dangerous and greatest adventure on which man has ever embarked.
โอ้โห มีความลึกลับอะไรซ่อนอยู่
This station will continue to be a pioneer in the new frontier of space.
จบละแค่นี้ ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะเนี่ยดูมาเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับกับการ รีแอ็คชั่นตัวอย่างหนังเรื่อง Flight นะครับผมหลังจากที่ดูเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวแล้ว เหมือนไม่ได้อะไรเลยจากตัวอย่างนะครับแบบปกปิดเป็นความลับทั้งหมดให้ไปดูหนังเต็มอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหนังเนี่ยจะยังไม่เผยอะไรให้เรารู้มากนะเกินไปนะฮะกลัวคนดูเนี่ยจะไม่สนุกนะฮะถ้ารู้มากเนี่ยเหมือนจะเก็บไตไว้ในตัวเต็มแหละแล้วผมเพิ่งไปอ่านเนื้อเรื่องย่อมาเนี่ยเขาจะเล่าถึงเรื่องราวของลูกเรือ3คนที่ไปทดลองใช้ชีวิตบนดาวอังคารนะฮะว่าจะอยู่รอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบนดาวอังคารนั้นเนี่ยในตัวอย่างที่เห็นนะเหมือนจะเจอพืชขยับได้แล้วแบบขยายพันธุ์อะไรอย่างงี้จับคนได้อะไรเงี้ยเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าหนังเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเอเลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ศึกษามาเท่าไหร่นะฮะแต่แนวหนังนี่จะเป็นไซไฟ thriller แนวตื่นเต้นและระทึกขวัญแน่นอนนะฮะผมว่าน่าจะมีเอเลี่ยนนี่แหละแต่อาจจะต้องแบบ รอดูว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะฮะแล้วหนังเนี่ยมีความน่าสนใจในเรื่องของนักแสดงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจค จิลเลนฮาลนะฮะไลอันเลโนนะครับผมแล้วก็ผู้หญิงนางเอกอย่างรีเบคก้าเฟอร์กูสันเนี่ยโอ้โหแค่ดาราก็ดึงดูดแล้วนะฮะดูจากตัวอย่างแล้วก็ให้อภัยได้นะฮะเพราะว่านักแสดงดาราดังเนี่ยเป็นแรงดึงดูดที่จะคนจะเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ละกันอะไรประมาณนั้นอันนี้เป็นความรู้สึกของคนที่ได้ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้ครั้งแรกและเพิ่งรู้ด้วยนะครับว่าหนังเรื่องนี้มันจะเข้าฉายนะฮะอันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลอะไรมาก่อนเลยสำหรับผมอะความน่าดูของหนังเรื่องนี้นะฮะให้ไปเลยแล้วกัน 2.5 เต็ม 5 กะโหลกนะฮะความน่าดูยังแบบระหว่างกลางครึ่งนึงก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่ายังไม่แบบดูตัวอย่างเนี้ยยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนะแต่ดูๆแล้วเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับ Gravity เยอะมากนะฮะน่าจะเป็นหนังแนวอวกาศไซไฟที่แบบ มีความดราม่าสุดๆอะผมว่าเรื่องนึงเลยสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับเข้าฉายบ้านเราประมาณเดือนมิถุนายนนะฮะแต่ยังไม่รู้วันครับผมไม่ได้เข้าดูเนี่ยยังไม่ถึงกับกำหนดวันนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่กำหนดวันมันจะเลื่อนฉายหรือเปล่าครับต้องรอดูนะก็จบไปแล้วนะครับกับการ reaction นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe ทางช่อง YouTube ของผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวอย่างหนังเรื่องนี้ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันวิเคราะห์กันได้นะฮะไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเป็นการ reaction แล้วก็แบบคุยกันขำๆตามสไตล์ของผมอยู่แล้วนะฮะไม่ได้เป็นแบบทางการอะไรมากมายนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่การ reaction หนังเรื่องหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม